สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวนะคะ เจอกับ เอฟ ซี ที่รักอีกแล้วนะคะ กรณีนี้นะลูกพี่กุ้งให้ดูนะคะ อันนี้คือผิวของน้องนะคะ ที่ใช้ครีมมีสารนะคะ ก็คือหน้าติดสารนั่นเอง เราสังเกตจากไหน หนูลองสังเกตผิวหนูดีๆนะลูกนะ ครีมนะคะ ที่หนูใช้แล้วทำให้สิวเห่อขึ้นนะคะ เป็นก้อนเม็ดขาวๆเล็กๆใต้ผิวนะลูกนะ แบบนี้เลยนะคะ เหมือนเคสเนี้ย เนี่ยค่ะ กรณีผิวติดสารนะคะ ก็คือใช้ครีมที่มีสารทำให้เกิดสิวแบบนี้ขึ้นนะคะ ทีนี้วิธีการนะลูกนะ ถ้าเกิดสิวแบบนี้ขึ้นนะคะ เราจะดูแลแบบไหน เราจะทาครีมนะคะ ให้มันหายไปได้ไหมคะพี่กุ้งนะคะ ไม่ได้นะลูกนะ เพราะว่าหนูลองสังเกตสิลูก มันเป็นก้อนไขมันขาวๆที่ฝังอยู่ใต้ผิว มันเป็นไปไม่ได้นะคะลูกที่หนูจะทาครีมแล้วให้ก้อนไขมันนี้มันละลายและหายไปได้ ถูกไหมคะ ถ้าหนูนะคะ ไม่ได้ทำการเอาออกนะลูกนะ ก้อนขาวๆพวกนี้มันก็จะฝังตัวนานกลายเป็นนะคะ สิวอักเสบหรือกลายเป็นหลุมสิวได้นะลูกนะ นิดนึงนะลูก นะนะ อืมพวกนี้สิวใหม่ทั้งหมดเลยนะลูก เพราะว่าน้องเพิ่งระคายเคืองมานะคะ คำว่าเวลาเราจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ ว่าผิวของเราระคายเคือง เวลาหนูใช้ครีมนะลูกนะ เราคือคนแรกเลยค่ะลูกที่จะรู้ว่าผิวของเรารับหรือไม่รับกับครีมตัวนั้น เราคือคนแรกเลยที่จะรู้ว่าใช้แล้วเป็นสิวเพราะตัวไหนนะลูกนะ หนูใส่เหล็กดัดไหมลูก
ฟันเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
หนูถ้าหนูเจ็บหนูบอกนะลูกนะ อืม อืม เพราะว่ามันเกิดแบบปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยลูก อยากเอาออกให้ แต่ถ้าเราลงหนักเดี๋ยวจะโดนเด็กเนาะเนี่ยค่ะลูกออกแบบนี้เลยนะคะ กดออกเถอะนะ ถ้าหนูเป็นผิวนะคะ ที่มาโดยแบบนี้นะลูก หลังจากการกดแทบจะไม่อักเสบเลยลูก ถ้าหนูมาด้วยผิวนี้นะ หนูสังเกตดีๆ แต่ถ้าหนูมาด้วยผิวอมม่วง หรือว่ามีอักเสบมาด้วยนะคะ อันนั้นหลังจากการกดไปอาจจะมีอักเสบได้บ้างนะลูกนะ พี่กุ้งจะแจ้งไว้เสมอ แล้วก็ย้ำกับ เอฟ ซี ตลอดเลยนะคะ เจ็บหน่อยนะลูกนะ เพราะว่ามุมปากของหนูเยอะมากลูก ถ้าหนูเป็นผิวแบบนี้นะคะ สิวติดสารแบบนี้ มีวิธีแก้ยังไงไหมคะพี่กุ้ง ที่จะทำให้นิดนึงนะลูก สิวตรงนี้หายได้ไวนะคะ แล้วก็ผิวพื้นฟื้นฟูได้เร็วนะคะ เม้มปากให้พี่กุ้งหน่อยนะลูก น้ำตาเล็ดนิดหน่อย ขอโทษนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ที่จะทำให้ผิวฟื้นฟูได้เร็วนะคะ ก็ไม่ต่างนะคะ ก็คือการใช้ครีม พี่กุ้งพูดนะคะ ทุกคนจะบอกว่าพี่กุ้งอ่ะชอบขายครีม พี่กุ้งไม่ได้ขายครีมนะลูก หนูฟังพี่ดีๆนะ พี่กุ้งแนะนำค่ะลูก แนะนำวิธีการดูแลผิว ถ้าหนูไม่ทำตามก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหนูอยากหายนะคะ วิธีที่พี่กุ้งแนะนำคือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับพี่กุ้งนะคะ ที่จะดูแลลูกค้าของเรานะคะ ให้หายจากสิวนะลูกนะ เพราะถ้าหากว่าหนูเป็นผิวขนาดนี้นะคะ สิวเยอะขนาดนี้ มันเป็นไปไม่ได้ลูกที่หนูจะไม่ใช้ครีมและรอให้หายธรรมชาตินะลูกนะ อืม สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ทำยังไงให้ผิวเวลาที่เราจะมากดสิว ทำให้ผิวตรงกดจุดนั้นนะคะ กดสิวได้ง่ายและไม่อักเสบ หรือว่าไม่ทิ้งรอยดำจากสิวก็คือการพอกหน้านะคะลูกนะ ถ้าหนูสร้างผิวของหนูให้แข็งแรงนะคะ ผิวดี เวลาหนูมาทำการกดสิวนะคะลูก การเจ็บก็ลดน้อยลง การอักเสบของผิวก็ลดน้อยลงเช่นกันนะคะ เจ็บนิดนึงนะลูก หนูเม้มปากให้พี่กุ้งตึงๆนะลูกนะ อืม วิธีการนะคะ แก้ปัญหาลูกค้าที่เป็นสิวนะลูกนะ ที่พี่กุ้งกดสิวส่งต่อให้กับลูกศิษย์ของพี่กุ้งกดสิวก็คือการสร้างค่ะลูก การสร้างคืออะไร คือการสร้างผิวลูกค้านะคะ ของพี่กุ้งกดสิวสร้างผิวของเขาให้ดี สร้างผิวของเขาให้แข็งแรงนะคะ ถ้าพี่กุ้งสร้างผิวเขาได้ดีแล้วก็แข็งแรงแล้วนะคะ ปัญหาการเกิดสิวใหม่ของเขาก็จะลดน้อยลงนะคะ พอปัญหาสิวใหม่ลดน้อยลงนะคะ ปัญหาสิวเก่าที่เป็นก็มากดออกนะคะ ก็หายนะลูกนะ ไหวอยู่ไหมลูก เก่งมากเลยค่ะลูก นี่คือวิธีการนะคะ แล้วก็คือเทคนิคการกดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ เดี๋ยวอันนี้ฝั่งนี้พอแค่นี้เห็นไหมคะ พอเรากดเร็วๆเห็นไหม ผิวของน้องไม่ช้ำเลยนะคะ ไม่ระบมเลย แต่ว่านะคะ หลังจากการกดสิวนะคะ เราไม่ลืมเลยคืออะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชตัวนี้นะคะ กระชับรูขุมขนหน้าใสได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิว ถ้าใครที่เป็นสิวติดสารนะลูกสิวอุดตันเยอะๆ หนูต้องพอกตัวนี้คู่กับมาร์กสาหร่ายนะลูกนะ แล้วจะทำให้หนูกดสิวได้ง่ายค่ะนะคะ แล้วก็มาร์กลดรอยแดงนะคะ ผิวหลังจากการกดสิวไปนะลูก ผิวจะเป็นแผลเป็นรอยนะคะ ถ้าเราทาตัวนี้จะช่วยลดการแดงของผิวแล้วก็รอยจากสิวค่ะ นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือมาร์กล้างสารพิษผิว พื้นฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นตัวสร้างผิวที่พี่กุ้งกดสิวแนะนำเลยค่ะลูกว่าสร้างของผิวให้แข็งแรงนะคะ แล้วปัญหาสิวของคุณจะลดน้อยลงและหายไปตามกันใหม่ในฝั่งนู้นกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ